เคยได้ยินไหมครับ มีคนถูกผ่าท้องออกมา แล้วหมอเจอผมที่อยู่ในท้องจริงๆ บางคนเนี่ยก็บอกว่าโดนของ บางคนเนี่ยก็บอกว่าโดนไสยศาสตร์มนต์ดำเสกหนังควายเข้าท้องนะฮะ จริงๆแล้วมันคืออะไรนะครับ วิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เนี่ยอธิบายได้นะครับ ว่าจริงๆแล้วมันคือโรคนะฮะ สิ่งที่หลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดว่าเป็นคุณไสยมนต์ดำเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันคือโรคที่ชื่อว่า Ovarian Teratoma หรือที่เราเรียกกันว่า Dermoid cyst นะครับ ซึ่งเนื้องอกชนิดนี้เนี่ยนะครับเกิดจากเซลล์ไข่ในรังไข่ของผู้หญิงนะฮะ ซึ่งเซลล์พวกนี้เนี่ยมันมีความสามารถพิเศษครับ มันสามารถเปลี่ยนไปเป็นอะไรก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นผิวหนัง เส้นผมฟัน กระดูก หรือแม้แต่น้ำมันที่มีลักษณะมันเป็นไขมันแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเนื้องอกชนิดนี้เนี่ยนะครับ คนไข้มักจะไม่มีอาการครับ บางคนเนี่ยตรวจได้เจอจากการที่ไปตรวจภายในนะครับ หรือไปอัลตราซาวด์เจอ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีอาการปวดท้อง เพราะว่าก้อนเนี่ยโตจนไปบิดรังไข่ หรือว่ากดอวัยวะข้างเคียงนะครับ พอผ่าตัดออกมาครับ เราก็จะเห็นเป็นก้อนกลมๆ ข้างในก็จะมีไขมันนะแบบตามในภาพเลย มีเส้นผมนะเป็นกระจุกแบบนี้เลยฮะ บางครั้งเนี่ยก็เจอฟันด้วยนะฮะ ซึ่งในนี้ก็มีฟันเหมือนกันนะครับ ซึ่งในวิดีโอนี้แหละครับ ก็จะทำให้คนเนี่ยตกใจคิดว่าเป็นของดำหรือว่าโดนคุณไสยเข้าเล่นงานนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่นะฮะ มันไม่ใช่ของขลังอะไร แต่มันเป็นความมหัศจรรย์ของร่างกายมนุษย์นะฮะ ที่เซลล์มันดันเจริญเติบโตผิดที่นั่นเองนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยนะฮะ อย่างที่บอกถ้ามันมีขนาดใหญ่เนี่ยอาจจะทำให้มีอาการปวดท้องได้นะครับ ดังนั้นถ้าเจอเนื้องอกที่มีผมฟันในท้องไม่ต้องกลัวของไม่ต้องไปหาหมอผีนะครับ ต้องไปหาหมอผ่าตัดครับ เพราะว่านี่คือโรคที่รักษาได้ด้วยการผ่าตัดครับ